กำลังติดลูกนะคะหลายๆลูกค่ะเบียนนะคะอาจจะมีเสียงรบกวนบ้างค่ะแตงไทยนะคะแตงไทย ปลูกปนๆรวมๆกันนะคะมีแตงไทยค่ะแตงไทย แตงไทยนะคะแตงไทย นะคะอาจจะมีเสียงรบกวนบ้างค่ะแตงไทยนะคะแตงไทย ยายปณีก็อยากนำพาเพื่อนๆมาดูค่ะพาเพื่อนๆมาดูนะคะแตงไทยค่ะแตงไทย แตงไทยงามๆนะคะกำลังจะเป็นยายปณีก็อยากนำพาเพื่อนๆมาดูค่ะพาเพื่อนๆมาดูนะคะแตงไทยค่ะแตงไทย แตงไทยงามๆนะคะกำลังจะเป็นกำลังงามเลยค่ะกำลังงามนะคะแตงไทยค่ะ แตงไทยนะคะแตงไทยค่ะ แตง ลูกค่ะกำลังจะติดลูกนะคะแตงไทยค่ะ ปลูกปนๆรวมๆกันนะคะมีแตงไทยค่ะแตงไทย ไทยกำลังงามเลย แตงไทยงามๆนะคะแตงไทยงามๆค่ะแตงไทยนะคะ งามค่ะใบดำเลยนะคะกำลังจะเป็นลูกค่ะกำลังกำลังงามเลยค่ะกำลังงามนะคะแตงไทยค่ะ แตงไทยนะคะแตงไทยค่ะ แตงตา กำลังจะเป็นลูกค่ะกำลังจะเป็นลูกนะคะกำลังงามเลยค่ะกำลังงามนะคะแตงไทยค่ะ แตงไทยนะคะแตงไทยค่ะ แตง แตงค่ะฟัก แตงไทยนะคะแตงไทยกำลังงามเลยค่ะกำลังงามนะคะแตงไทยค่ะ แตงไทยนะคะแตงไทยค่ะ แตงค่ะพืชผักสวนครัวนะคะ พืชผักสวนครัวค่ะ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้าง แตงค่ะ ฟัก แตงไทยนะคะแตงไทยหลายลูกแล้วนะคะแตงไทยค่ะแตงไทย หลายลูกแล้วนะคะแตงไทยค่ะแตงไทย กำลังงามเลยค่ะกำลังงามนะคะแตงไทยค่ะ แตงไทยนะคะแตงไทยค่ะ แตงตาแตงไทยค่ะแตงไทย งามมากเลยค่ะงามมากๆเลยแตงไทยนะคะแตงไทยค่ะ แตงไทยนะคะ แตงไทยนะคะแตงไทยค่ะพืชผักสวนครัวนะคะ พืชผักสวนครัวค่ะ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะคะอาจจะมีเสียงรบกวนบ้างค่ะแตงไทยนะคะแตงไทย หลายลูกแล้วนะคะแตงไทยค่ะแตงไทย กำลังงามเลยค่ะกำลังงามนะคะแตงไทยค่ะ แตงไทยนะคะแตงไทยค่ะ แตงกำลังงามเลยค่ะกำลังงามนะคะแตงไทยค่ะ แตงไทยนะคะแตงไทยค่ะ แตงป้าปลูกปนๆรวมๆกันนะคะมีแตงไทยค่ะแตงไทย แตงไทยงามๆนะคะแตงไทยงามๆค่ะแตงไทยนะคะ งามค่ะใบดำเลยนะคะกำลังจะเป็นลูกค่ะกำลังกำลังงามเลยค่ะกำลังงามนะคะแตงไทยค่ะ แตงไทยนะคะแตงไทยค่ะ แตง แตงค่ะฟัก แตงไทยนะคะแตงไทยไทยกำลังงามเลย แตงไทยนะคะแตงไทยค่ะ กำลังจะเป็นลูกค่ะกำลังจะเป็นลูกนะคะ แตงไทยนะคะแตงไทยแตงไทยงามๆนะคะแตงไทยงามๆค่ะแตงไทยนะคะ งามค่ะใบดำเลยนะคะกำลังจะเป็นลูกค่ะกำลังแตงไทยนะคะ พืชผักสวนครัวค่ะพืชผักสวนครัวนะคะปลูกเอาไว้รับประทานเองค่ะ ปลูกเอาไว้นะคะ กำลังติดลูกนะคะหลายๆลูกค่ะ แตงไทยนะคะแตงไทย แตงไทยค่ะแตงไทย งามมากเลยค่ะงามมากๆเลยแตงไทยนะคะแตงไทยค่ะ แตงไทยนะคะปลูกปนๆรวมๆกันนะคะมีแตงไทยค่ะแตงไทย แตงไทยค่ะแตงไทย งามมากเลยค่ะงามมากๆเลยแตงไทยนะคะแตงไทยค่ะ แตงไทยนะคะ นะคะอาจจะมีเสียงรบกวนบ้างค่ะแตงไทยนะคะแตงไทย แตงไทยนะคะแตงไทยนะคะอาจจะมีเสียงรบกวนบ้างค่ะแตงไทยนะคะแตงไทย แตงไทยค่ะแตงไทย งามมากเลยค่ะงามมากๆเลยแตงไทยนะคะแตงไทยค่ะ แตงไทยนะคะไทยกำลังงามเลย กำลังติดลูกนะคะหลายๆลูกค่ะเบียนปลูกปนๆรวมๆกันนะคะมีแตงไทยค่ะแตงไทย แตงไทยกับฟักทองค่ะ ปลูกปนๆรวมๆกันนะคะมีแตงไทยค่ะแตงไทย แตงไทยนะคะแตงไทยค่ะ กำลังจะเป็นลูกค่ะกำลังจะเป็นลูกนะคะกำลังงามเลยค่ะกำลังงามนะคะแตงไทยค่ะ แตงไทยนะคะแตงไทยค่ะ แตงค่ะพืชผักสวนครัวนะคะ พืชผักสวนครัวค่ะ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้าง แตงไทยนะคะ พืชผักสวนครัวค่ะพืชผักสวนครัวนะคะปลูกเอาไว้รับประทานเองค่ะ ปลูกเอาไว้นะคะกำลังงามเลยค่ะกำลังงามนะคะแตงไทยค่ะ แตงไทยนะคะแตงไทยค่ะ แตงปลูกปนๆรวมๆกันนะคะมีแตงไทยค่ะแตงไทย